สวัสดีจ้าวันนี้มีกล่องของขวัญใหม่ด้วยนะ กดตะกร้าขวามือ กดที่ปุ่มสีเขียวจ้า ของขวัญก็จะมาส่งแบบนี้เลยจ้าทุกคน เอาลงมาให้ซูก้ากับน้ำตาลเลยจ้า น้ำตาลดูนี่สิจ้ามีกล่องของขวัญมาด้วย จะมีสามอันนะจ้ากล่องที่หนึ่ง และกล่องที่สองและกล่องที่สามจ้า ซูก้าจะเอากล่องที่หนึ่งนะ จะมีที่ปัดตา ปัดแก้มนะจ๊ะ แล้วก็จะมีกระเป๋าโบ ไหนขอลองหน่อยสิ โอ้โห สวยจังเลย ต่อไปมงกุฎเครื่องประดับ โอเคเก็บก่อน แล้วก็กำไลข้อมือ โอเค และก็รองเท้า สวย กระเป๋า ชุดเดท แล้วก็เก็บก่อน และก็ถุงเท้า แล้วก็เครื่องประดับอีก ชึบ โอ้ ต่างหู สวยนะ ขอเติมแบบก่อน แล้วก็สร้อยคอ สวยไหมจ้าน้ำตาล
ก็สวยอยู่นะจ๊ะ อยากรู้จังเลยอะว่ากล่องที่สองมีอะไรอะ ทีนี้ก็ตามน้ำตาลบ้างได้ไหมอะ
เชิญเลย
อุ้ยดีใจใหญ่เลยนะชูกา
เอ๊ะก็ไม่หรอก
เออของน้ำตาลเอากล่องไหนดีนะ น้ำตาลจะเอากล่องนี้จ้ะ เอาเป็นเปิดอะไรก่อนนี่ เอาอันนี้ เอ้ยรองเท้าดูสิ มีโบสีม่วงด้วยอ่ะ แล้วก็เป็นรองเท้าสีขาวน้ำตาลชอบ ที่คาดผมกระต่ายมีดาวด้วยนะ เล็กๆน่ารัก มีแหวนรูปดาวด้วย ว้ากระเป๋ากระเป๋ากระเป๋ารูปกระต่าย อันนี้ของน้ำตาลเป็นกระโปรงนะลายสกอตสายรุ้ง สติกเกอร์ดาว น่ารักจังเลย โอ้ เสื้อก็น่ารัก เป็นโบอ่ะ ชูก้าดูนี่สิอะไรอ่ะ ต่างหูอ่ะ ต่างหูของน้ำตาล ต่างหูของน้ำตาลเป็นรูปดาว
สวยมาก แล้วก็กำไลข้อมือถุงเท้าให้น้ำตา
อ๋อ อ่า ใช่ค่ะ
ล
อุ้ยดูนี่นะ กล่องสุดท้ายของเราอ่ะ
จะคืออะไรนะซูก้าอยากรู้จังเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวน้ำตาลอ่ะจะใส่หุ่นให้ดูนะ
โอเค
อ่า
ยิ้มใหญ่เลยนะ
น้ำตาลชอบ น้ำตาลชอบชุดนี้จ้ะ โอเคเปิดมาแล้ว
อย่างแรกที่คาดผม
ก็เป็น เขาเป็นกิฟต์จ้า
อ๋อเหรอชุด
แล้วก็เป็นชุดเสื้อจ้า
ต่อไป แล้วก็กำไลข้อมือ
อ่า
แล้วก็ เอ้าใส่ไม่ได้
ผ้าคลุม เป็นผ้าคลุมไหล่นะจ๊ะ อันนี้เป็นต่างหูนะจ๊ะ
แต่ว่าใส่ไม่ได้หรอก
เดี๋ยวน้ำตาลจะใส่เองแหละ นี่เป็นกางเกงค่ะ ถุงมือใส่ไม่ได้ แล้วก็
ในไท
เนคไท
ย
นี่ผ้าคลุมไหล่น้ำตาลใส่แล้วสวยไหม
สวย
ชูก้า มีเสื้อผ้าเปิดใหม่ด้วยนะ ว้าว รองเท้าหลากสี มีโบหลากสีด้วย มีสีเขียวกับสีชมพู
สีไม่เหมือนกัน
ใช่แล้ว
โอเคปาไปดูกันเถอะน้ำตาล
ไปเลย นู่นทางนู้นน่ะ มี
เฮ้ย ชุดมาใหม่
ใช่จ้า ชอบไหมจ๊ะ
ชอบมากเลย ดูนี่สิ
นี่มีหมวกด้วยนะ
หมวกใหม่โอ้
ว้าว สวยจริงๆ
กลายเป็นอนาคตแล้ว